ตำถั่วและไก่ อืม อร่อย อร่อยมาก เผ็ดจวดจาด จวดจาดแห้ง อืม สองสีสองสีเนี่ยเนี่ย อือหือ สวัสดีครับพี่น้องกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินทะแดนทะแดนมือดีพี่น้องเอ้ยได้ตำถั่วตำเองแซ่บแห้งไหมแซ่บอีหลีพี่น้องนะเพราะว่า มันเป็นรสชาติที่เราอยากกินนะนะตำจังไรกับมันกระแสบอีหลีแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็ไปกินผักแกมกับไก่พี่น้องอืไก่ปีกไก่อีกแล้วมากหลายปีกไก่นะฮะพี่น้อง เข้ากัน กินยังสิบไปเลย อืม อืม อร่อยมาก เผ็ดจวดจาด จวดจาดแห้ง อืม สองสีสองสีเนี่ยเนี่ย อืม ขนมจีนฮะ เอาวางนี้แล้วกัน อร่อยมาก อืม เพราะว่าหลายคนบอกว่ากินไก่มือก่อนน่ะมันต้องมีตำบักหุ่งนำอืมแต่มือหนึ่งคืออยากตำแตงเอ้ยตำถั่วไหม ความอร่อยเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบเปิดร้านได้อะจริงๆตำถั่วเนี่ยอร่อยมากทุกคนไก่วันนี้ก็คือแบบย่างจนกรอบ กินแทนข้าวไปขนมจีนตำถั่วและไก่อร่อยหาทิชชู่พี่น้องแป๊บหนึ่งครับมาแล้วมาแล้วอ่ะโอ้ยเผ็ดหลายเผ็ดอีหลีจะแสบแห้งพี่น้องอืมกินต่อเลยครับกรอบกรอบวันนี้ไม่ร้อนฮะเพราะว่าย่างไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ตำบักถั่วกิน แซ่บแห้ง ทำไมอร่อยอย่างเงี้ยตำเองอ่ะ ไม่งอร้านแล้วนะ ตำเองง่ายๆพี่น้อง อยู่นี้เนาะ น้ำปลาร้าก็มีหลากหลายอะฮะ อร่อยหมดเลย แต่ละเจ้าทำออกมาดีหมดเลย แป๊บเดียวจะหมดแล้วอ่ะ จำหน่อยบ้า ซ่อมซ่อม หนัง อืม อร่อยจริงๆ อืม อ่ะทุกคน กินไก่กับตำถั่วคำสุดท้าย อืม แบบนี้นะ กินไก่กับตำถั่วคำสุดท้ายทุกคน อืม นะมะเขือเทศ ที่เหลืออยู่ นี่ละพี่น้องกินแซบแซบจังสิลากินพอดีนะครับบ่ต้องเฮ็ดหลายแห้งพอกินผู้เดียวนะฮะครกหนึ่งพอดีตำถั่วกับปีกไก่จังได้ก็กินแซบไปนำกันจังสิล่ะพี่น้องเบิ่งกันไปนำกินข้าวก็แซบนัวไปนำกันตัวเนาะแม่นบ่ครับพี่น้องอ่ะ ลาเพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ เกือบน้ำลายเหี่ย <laughs> เผ็ดเติบ